Bison S สี่ ราคาพิเศษ เริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ โอนเงินส่งฟรี Bison Spider เริ่มต้น แปดร้อยเก้าสิบ บาท โอนเงินส่งฟรีเหมือนกัน รายละเอียดในคลิปครับ สวัสดีครับ บริษัทเหยื่อตกปลาตองแปดครับ วันนี้มีสินค้าของ Bison มาเสนอราคาพิเศษนะครับ เป็นคันของ Bison S สี่ คือตัวนี้เราเข้ามาเยอะพอสมควรแต่ว่า ตอนนี้พอมันขายขายไปเนี่ย เขาเรียกอะไร เวทคันมันก็ไม่เหลือไม่ครบอะไรเงี้ย เราก็เลยมา ให้ราคาพิเศษลูกค้าเลย เพราะว่าเวทเราเหลือไม่ครบแล้ว มาดูรายละเอียดของคันก่อนดีกว่านะครับ คันของ Bison S สี่ นะครับ คุณสมบัติอย่างแรกเลยเนี่ย ที่เห็นชัดๆเลยก็คือหนึ่งคันเนี่ยเบามาก เบาแบบเบามากๆเลยแหละ เต็นท์ค่อนข้างดีเลย และที่สำคัญคือลายลายทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลาย X-Cross นะ ส่วนด้ามนะครับจะเป็นกราไฟท์ทรงเบสบอลนะ ตัวนี้เนี่ยเบาแต่แข็ง นะครับ ตัว receive นะ ก็จะเป็น receive กราไฟท์ ทำให้น้ำหนักเบา แล้วก็เสริมไม้ก๊อกนะครับ อ่า ตัว foregrip เป็น foregrip แต่ง ตัวล่าสุดเลย ตัว foregrip แต่งนะครับ ของ Bison เอง ส่วน guide guide ตัวนี้จะเป็นทรง K นะ ทั้ง spin ทั้ง bait นะครับ จะเป็นทรงทรง K คันคัน spinning จะวางอา ไกด์ไว้แปดตัว ส่วน bait จะวางสิบตัว แล้วเราก็จะมีทั้ง ท่อนเดียวและสองท่อน อ่าสำหรับ weight คันและระยะนะครับ ตอนนี้จะเหลือไม่ครบนะ มาดูกันก็มี หกจุดหก ฟุตท่อนเดียว weight หกขีดหนึ่งสอง แปดขีดหนึ่งเจ็ด และ สิบขีดยี่สิบ แอล บี ส่วนขนาด เจ็ด ฟุตจะมีแต่ spinning นะ weight สิบสองขีดยี่สิบห้า ส่วนคันสองท่อนของ spinning จะมี weight เดียวก็คืออ่า แปดขีดหนึ่งเจ็ด มาดูคัน bait กันบ้าง คัน bait จะเหลือแต่ระยะ หกจุดหก ฟุตนะครับ ท่อนเดียวและสองท่อน ท่อนเดียวจะมี weight อ่า หกขีดหนึ่งสอง แล้วก็ แปดขีดหนึ่งเจ็ด ส่วนสองท่อนนะครับ ก็จะมีอ่า แปดขีดหนึ่งเจ็ด แล้วก็ สิบขีดยี่สิบ แอล บี มาดูเรื่องราคากัน คันอ่า Bison S สี่ นะครับ หกจุดหก ฟุต ไม่ว่าจะเป็นท่อนเดียวหรือสองท่อน ให้ราคาพิเศษเลย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท โอนเงินส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเก็บปลายทางขอค่าท่อร้อยหนึ่งเพราะเราส่งใส่ท่อ พี วี ซี ส่วนคันเจ็ดฟุตนะครับ ราคาพิเศษก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหมือนกัน โอนเงินส่งฟรี เก็บปลายทางขอร้อยหนึ่งค่าท่อ พี วี ซี มาดูรอกบ้าง สำหรับรอกหยดน้ำ Bison Spider นะครับ ก็จะมีอ่าทั้งซ้ายและขวา ตัวนี้จะเป็นรอบเจ็ดนะ อ่า ห้าบวกหนึ่งลูกปืน รุ่น Spider แล้วก็อันนี้ความจุสาย รอบจะเป็น เจ็ดจุดสาม ต่อหนึ่ง แต่จะมีอีกตัวหนึ่งคือรอบ รอบมันจะเป็นอ่า หกจุดหก หกจุดหก ต่อหนึ่ง แต่ตัวนี้จะมีแต่ซ้ายนะ ตัวนี้จะมีแต่ซ้ายอย่างเดียว ไม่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 มีขวา มาดูเรื่องสเปคของรอกนะครับ ตัวของ Spider Bison เนี่ย ก็คือจะมีอ่าขาลอกจะปั๊มโลโก้แมงมุม ตัวปรับหน่วงจะปรับสิบระดับนะครับ แต่ว่าตัวนี้เวลาเปิดหน่วงจะจะแปลกกว่าคนอื่นนิดนึง คือเราต้องมากดล็อกตรงนี้ กดล็อกตรงนี้นะ อ่า แล้วมันจะกระเด้งออกมา จะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ ลูกปืนจะอยู่ด้านนี้ เวลาใส่นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกัน ก็คือก็เอาเข้าไปแล้วก็ปิดล็อกขึ้นมา แค่นั้นเอง ตัวปรับหน่วงจะปรับด้านใน จะปรับวงในตัวนี้จากที่เราเอาไปทดสอบแล้วนะครับ คุมฟู่ได้ดีทีเดียว แต่ว่าเราก็ต้องปรับให้มันหนืดนิดนึง อาจจะเป็นเลขเจ็ดเลขแปดอะไรอย่างเงี้ย สำหรับราคาของรอก Bison Spider นะครับ ปกติเนี่ย บริษัทให้ขาย เก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้เราเป็นราคาพิเศษเลย แปดร้อยเก้าสิบ บาท โอนเงินส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเก็บปลายทางขอเพิ่ม ห้าสิบ บาท ค่ากล่องค่าส่งแล้วกัน สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถทักได้ที่เพจของเรานะครับ Hello Fishing แปดแปดแปด ขายส่งเหยื่อตกปลาและ F Fishing สองเพจนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเหลือแค่สองเพจ เพจที่เหลือปลิวหมดละนะครับ สนใจก็สั่งซื้อสินค้าเข้ามา มีราคาพิเศษให้เรื่อยๆ ขอบคุณครับ